เป็นสไตล์ baggy ด้วยปกติ baggy จะใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเอ่อบางครั้งเราจะแบบใส่ไม่พอดีตัวแต่ว่านี่เราสามารถยืดออกมาได้นิดหน่อยก็เออดี
ค่ะ เออ เราเห็นเสน่ห์อะไรในแบรนด์เขาไหมแบบยีนในแบรนด์เขา
ไอคิดว่าน่าจะเป็นแบรนด์ที่มันมีความไลฟ์สไตล์เป็นของไทยครับแล้วก็มีความแบบว่าเอกลักษณ์ที่ชัดเจนก็คือความเท่ความแบบว่าอาจจะมีการแบบ
ค่ะ
modern ย้อนยุคหน่อยหนึ่งให้มันมีความเท่ความดี
เออ ค่ะแสดงว่าที่บ้านก็มีติดตรงนี้เสื้อผ้า
มีครับผม
เยอะเลย item กันตายสำหรับไอที่เป็นยีนอ่ะเราจะเลือกแจ็คเก็ตหรือจะเลือกกางเกงมาใส่แบบกันตายสุดๆเลย
ไอคิดว่ากางเกงยีนนะ
สำหรับไอ อ่า
กางเกงยีนเนี่ยกันตายมากที่สุดแล้วเพราะว่ายีนสามารถใส่เสื้อกับเสื้อยืดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับสีดำสีขาวได้หมด
แล้ววันนี้มาเดินแบบมีการซ้อมมีการอะไรใดๆตื่นเต้นไหมต้องมาแบบ present ของเขา
ตื่นเต้นครับเพราะว่าเพราะว่าเห็นเห็น blocking แล้วก็ตอนซ้อมก็แบบว่าว้าวอยู่เพราะว่าคนแรกเลย
เออ
อืมเดินเปิดเลย
<laughs> เดินเปิดเลยก็แบบตอนแรกก็กลับมาชิวๆอะไรอย่างเงี้ยพอเปิดและคนแรกก็แบบอ้าว
ไม่ชิวแล้ว
โอเคไม่ชิวละ
เออเออ เออ
เขาปีเป็นไงบ้างคะสำหรับแบรนด์เรา
ก็บีบให้มีความสนุกครับผมแล้วก็มีความแบบว่าเอ่อ present เรื่องของความเอกลักษณ์ของนิยมยีนครับ
อืมสำหรับวันนี้ค่ะฝากหน่อยได้ไหมกับการแบรนด์ปีวันนี้แล้วก็แบรนด์ที่เราสวมใส่
ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบยีนนะครับก็สามารถมาช็อปได้ที่นี่ครับมีทุกไลฟ์สไตล์เลยครับ
ตอนนี้ละครเดินทางมาแบบใกล้ละ เป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับฟีดบง feedback กับคุณพัสมิก ทั่วบ้านทั่วเมืองไปไหนคนก็เรียก
โอ้
โอ้เอาจริงๆไอก็เล่นมาเล่นละครมาหลายปีรู้สึกว่าละครเรื่องนี้ตอบเอ่อมีกระแสตอบรับที่ค่อนข้าง ดีมากเป็นพิเศษครับผมเพราะว่าด้วยตัวบทด้วยเนื้อเรื่องมันแข็งแรงอยู่แล้วแล้วก็ตัวที่ไอได้รับเล่นคุณพัสมิก็ค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วเลยเลยเลยเป็นกระแสที่ค่อนข้างดีมาก
ค่ะ
อืมสำหรับบทบาท ตรงนี้ค่ะมันมีความท้าทายของเรายังไงบ้างตั้งแต่ก่อนที่จะรับเล่นแล้วก็มาเล่นแล้วก็กระแสดี
จริงๆไอไป ตอนตอนได้รับข่าวว่าได้รับเล่นไอไป ไหว้ที่หลวงพ่อรอห้าเลยนะเสด็จพ่อรอห้าเลยนะ
อันนี้เขาเรียกว่า เสริมสิริมงคลหรือว่ายังไงคะ
ไปขอพรเหรอหรือไปบ่อกกล่าวท่านว่าต้องเล่น
เอ อ ไป ขอความมั่นใจให้ตัวเอง
เออ
<laughs> แล้วก็ขอให้เรตติ้งดีๆด้วยครับผมรวมถึงกระแสตอบรับ
เออ
เอ่อที่ดีด้วยแล้วก็พอละครออกไปเนี่ยผมต้องกลับไปไหว้ท่านแล้วแหละครับผม
อ่าก็คือเรามีการบอกไหมว่าแต่เป็นการขอพรไม่ได้เป็นการบนใช่ไหม
ใช่ครับเป็นการขอพรแล้วก็บอกท่านบอกว่าเอ่อละครจบเดี๋ยวจะกลับมาไหว้ท่านครับ
เออแล้วตอนนี้มีแผนอ๋อต้องรอละครจบอ่า
ใช่ครับ
อ่ะแต่แต่เราต้องบอกท่านไหมว่าแบบเราอยากได้เรตติ้งประมาณเท่าไหร่
ที่ไหนคะ เออ
จริงๆเอ่อพี่วิทย์พ่วงกับขอไปแล้วครับผมแต่ว่าไอซ์อ่ะจะขอในเรื่องของกระแสในการตอบรับที่
เออ
เอ่อ work หน่อยดีขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าเราก็เอ่ออยากจะให้มีคน ชื่นชมในผลงานเราอ่ะอืมผมก็เลยคิดว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ขอที่ง่ายที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อเรียกกำลังใจให้เราได้มากที่สุด
คือขอกับทุกเรื่องที่เล่นหรือว่าเฉพาะเรื่องนี้อ่ะ
จริงๆเรื่องนี้มันอ้างอิงจากเอ่อสมัยรัชกาลที่ห้าด้วยครับผมก็เลยมามาในเรื่องนี้พิเศษหน่อยครับผมแล้วก็จริงๆผมแอบอยากเล่นละครพีเรียดมานานแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีโอกาสจนได้มาเล่นเรื่องนี้ครับผมก็เลยไปขอพรท่านเลยครับ
เออแล้วคือพอตอนเนี้ยทุกอย่างมันแบบ work แบบดีไปหมดจะไปบอกท่านอีกไหมอ่ะ
<laughs> ขอ ไปไปไม่ใช่ว่าขออีกไป
ไปบอกกล่าวท่านไหม
ไป บอกกล่าวท่านแล้วก็ไปขอบคุณท่านดีกว่าครับ
อ่า
เรียกเรียกว่าปังได้เพราะมูถูกไหม
ส่วนหนึ่งไหม
จะเรียกจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ครับผมอืม
เออทำไมอยู่ๆถึงอยากที่จะแบบไป
แต่ว่า ไปขอเออกองกลางนะไอ
ในในณเวลานั้นคือแบบพอแบบเออ
ปกติเอาจริงๆไอซ์เป็นคนที่ไม่ค่อยแบบว่าไปไปไปมูเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอ พอเราแบบ เอ่อมีความเชื่อว่าเออสิ่งเนี้ยมันจะดีกับตัวเราพอเราใจเราอยากไปเราก็จะไปครับ
เออ
แล้วเราเราต้องมีการทำการบ้านด้วยสิพี่ไอการทำการแสดงเราก็มีฝีมือของเราอยู่แล้ว
เออเราก็ต้องมี
มีมีเราเชื่อเราเชื่อในฝีมือของเราอยู่เขาแต่พอเรามีที่พึ่งทางใจด้วยอีกอย่างหนึ่งอ่ะเราก็สบายใจแล้วก็เรียกความมั่นใจให้เราได้มากขึ้นครับ
เพราะว่าเรื่องนี้มันกดดันปะการกลับมาของเจมเจมส์จีเบลล่าการแบบที่หลายคนคาดหวังมันเลยทำให้เราอยากที่จะสุด
เออ
ใช่ครับ <laughs> เพราะว่าได้เล่นกับเอ่อนักแสดงที่มากฝีมือด้วยทั้งพี่เจมส์พี่ชายพี่เบลแล้วก็โชคดีที่นักแสดงทุกคนน่ารักมากครับผมแล้วก็แบบ
ไม่ได้มีความเกรงอะไรใช่ไหม
ไม่ได้มีความเกรงเลยครับตอนแต่ว่าตอนไปถ่ายคิวแรกนี่ผมเกรงเลยนะ
เออ
เกรงแบบปากสั่นนะเออแต่พอได้เจอพี่เบลพี่เจมส์ช่วยก็รู้สึกว่า
เออ
relax มากขึ้นแล้วก็มีพี่วิทย์ที่คอยแบบว่าเคาะสนิมให้เราหน่อยเพราะว่าไม่ได้ถ่ายนานมากอะไรเงี้ยครับ
ซีซีนแรกที่ถ่ายนี่ถ่ายกับใครอะเบลกับเจมส์เลยเหรอ
โอ้โห เรียกว่าครบเลยครับ พี่เบล พี่เจมส์พี่บอล พี่ชาย คือมาทั้งหมู่บ้านอ่ะ
อาการมันเป็นไงตอนแรกเลยอะ
<laughs> คือเออเราแบบสั่นครับ เพราะว่าเราไม่เคยพูดพีเรียดมาก่อนเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วพอเราพูดไปอ่ะพี่วิทย์บอกว่ามันไม่ค่อยเข้าปากเลยอะไอ้ลองหาคำที่มันเข้าปากแล้วลองพูดบ่อยๆ ให้มันชินนะครับ แล้วก็ตอนถ่ายอ่ะมันมีอุบิเหตุบางอย่าง หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าทำไมไอ้เอามือไขว้หลังบ่อยอะไรเงี้ย จริงๆก็อยากจะเอามาข้างหน้าแต่ว่าตอนถ่ายอ่ะไอซ์เกิดอุบัติเหตุก็คือเย็บที่นิ้วเจ็ดเข็ม ใช่ครับผมบางซีนมันต้องแบบว่า continue อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบโอเค
เอาเอาค่อยแบบค่อยหลังจะได้ไม่เห็น
ไขว้หลังเพราะว่าเอ่อจะได้เหมาะกับการเป็นเจ้าเมืองด้วยอะไรเงี้ยครับ
เมื่อกี้บอกว่าพี่วิทย์ไปขอมาใช่ไหม
ครับ
ผู้กำกับไปขอมาเขาขอว่าเรตติ้งเท่าไหร่
เออ
เขาไปขอที่ไหน
เออที่ไหนเออ
เอ่อ ที่ไหนอยากรู้
อยากรู้เลย
รู้อยากรู้
<laughs> เอาเอาเป็นสายเทพละกัน
อ่า
อ่า สายเทพก็
เขาบอกไปว่าเขาตอนที่เขาไปขอขอเท่าไหร่
ผมได้ยินอยู่ข้างๆบอกว่าขอสูงสุด
อ่ คือทำลายสถิติเลยเหรอ
ใช่ครับเอาจริงๆก็ใกล้เคียงนะ
เออเออ
ใกล้แอบใกล้เคียงอยู่ครับแล้วก็ผมคิดว่าเรตติ้งน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆก็ดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับทุก week อะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะ เบลก็เป็นนางเอกเรตติ้งสูงสุดปะ
ใช่
ตอนนี้
ใช่
คือกะว่าเรื่องนี้จะทำลายสถิติเขาใหม่เลย
กะทำใหม่เลยครับละครเรื่องใหม่ก็ต้องเรตติ้งใหม่
เอ
อ่า
อและส่วนตัวไอซ์อยากได้เท่าไหร่
ผมก็ขอสูงสุดละกัน
การพี่ไอก่อนหน้านี้พี่ไอบอก ก็สุดท้ายค่ะเนี่ยพี่ไอบอกว่า อยู่ในวงการแล้วก็แสดงมาหลายเรื่องเรื่องนี้เอาเปรียบสูงสุดตรงนี้ค่ะเขาอยู่ในวงการมากี่ปีแล้ว
เออจริงๆก็ น่าจะเก้าปีแล้วครับ
อยู่ในวงการมาเก้าปี
เก้าปีแล้วครับ
คิดว่าสิ่งไหนที่ทำให้เรา มาถึงจุดนี้แล้วก็มีความสำเร็จได้
ผมคิดว่าที่มาในจุดนี้ได้ก็คงเป็นเรื่องของ ความไม่ถอยแล้วกันความสู้ไม่ถอยของไอแล้วกันครับแบบพอเราเจออุปสรรคเจอสิ่งต่างๆที่มันเป็น
อ่า
negative ครับแล้วก็พอเราเข้าใจในสิ่งต่างๆได้มากขึ้นของของทุกๆสิ่งทุกอย่างครับมันก็ผ่านมันไปได้ด้วยดีแล้วก็แบบว่ามาแบบว่าพร้อมที่จะว่ารับวันใหม่ได้เสมอ
ที่ผ่านมาเคยท้อกับมันเหมือนจะล้มเลิกไหมคะ
โหเรียกว่านับครั้งไม่ถ้วนนับครั้งไม่ถ้วนครับแต่ก็พอเราโตขึ้นวิธีคิดเอ่อแล้วก็การใช้ชีวิตก็เปลี่ยนขึ้นแล้วก็ทำให้ทำงานสนุกขึ้น
เพราะว่าอยากอยากขอบคุณตัวเองเนาะที่มาถึงตรงนี้ได้
ขอบคุณตัวเองมากๆครับเพราะว่าตอนที่เราท้อเราก็ขอบคุณตัวเองหน้ากระจกนั่นแหละครับ
แต่มันมีหลายจังหวะที่เหมือนแบบเราจะแบบ
อืม
เออจะแบบขึ้นมากระแสดี
อืม
แล้วพอมันแบบ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังอ่ะเออตอนนั้นมัน
ครับ เอ่อผมก็มองว่ามันเป็นไปตามเอ่อ ตามเวลาแล้วก็ตาม timing ของมันที่เหมาะสมผมคิดว่าถ้า timing ที่เหมาะสม เอ่อแล้วสิ่งดีๆเข้ามามันก็คงเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วล่ะครับ
ตอนนั้นบอกตัวเองยังไง
บอกก็บอกว่าเอ่อขอบคุณตัวเองนะครับขอบคุณตัวเองอยู่เสมอครับถ้าเราไม่ขอบคุณตัวเองที่แบบว่าสู้ในแต่ละวันก็ คงไม่ได้มาจนถึงทุกวันเนี้ยไอ้ว่า
ครับขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
อินเสิร์ตนะค
ไอค่ะ
ครับ
ะ